เสาห้าแรงยังไงถึงขนาดที่ดิฉันต้องมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม <chuckles>
พี่บุ๋มเนี่ยเป็นคนที่เกิด ปีมะโรง นะครับแล้วเกิดวันเสาร์แล้วยิ่งวันนี้มีพี่บุ๋มมารำด้วยเมื่อกี้รู้สึกถึงเทวดามาตอนพี่เขารำนะ
วันเสาร์
<chuckles>
แปลกมากเลยตรงตอนรำคือจิตนิ่งมาก
ถึงกับออกปากมาเองเลยว่าเสาห้าแรงจริงสำหรับบุ๋มปนัดดา ขณะที่ว่าวันนี้ต้องบินไปทำธุระสำคัญ แต่ก็ต้องแคนเซิล เพราะนอกจากจะเป็นวันที่นานๆจะเกิดสักหน เธอก็ยังเกิดวันแรงด้วย นั่นก็คือวันเสาร์ปีมะโรง นอกจากนี้บุ๋มยังยอมรำถวายองค์เทพเทวดาฟ้าดินเป็นครั้งแรก แม้ที่ผ่านมาจะปฏิเสธทุกครั้ง เพราะไม่อยากให้คนมองภาพลักษณ์เธอว่าเป็นคนงมงาย โดยเธอบอกเลยว่าระหว่างรำรู้สึกถึงพลังบางอย่าง แถมที่เห็นเธอซ้อมแค่ สี่สิบ นาทีเท่านั้น สำหรับพิธีที่บุ๋มมาร่วมเป็นงานบวงสรวงที่จัดขึ้นโดย อาจารย์นิติกฤต กิตติศรีวรนันท์ ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์พลังตัวเลข โดยเจ้าตัวเผยว่าวันนี้เป็นฤกษ์ยามที่หลายปีจะมีปรากฏสักครั้งกับเสาห้าที่แท้จริง คือขึ้นห้าค่ำหรือแรมห้าค่ำเดือนห้าไทยเท่านั้น และในครั้งนี้ยังตรงกับวันสงกรานต์อีกด้วย
เป็นวันมหาฤกษ์วันมงคลวันแรงนะคะวันเขาเรียกว่าวันเสาร์ห้านะอาจารย์นะต้องให้อาจารย์อธิบายค่ะว่าเสาร์ห้าแรงยังไงถึงขนาดที่ดิฉันต้องมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อืม ครับ อือๆ <chuckles> เป็นไงบ้างครับอาจารย์วันนี้
คือพิเศษคือปกติเนี่ยเสาห้าเราจะได้ยินอยู่เรื่อยๆนะครับว่าใช้ทำปลุกเสกวัตถุมงคล
อืม
แต่โอกาสที่เสาห้าแบบนี้มันมีน้อย เพราะว่าเป็นเสาขึ้นห้าค่ำเดือนห้าไทยปกติบางทีเสาห้าจะไม่ใช่เดือนเดือนตรงที่เป็นเดือนห้าไทย
อืม อืม
ทีนี้อันนี้คือเสาห้าแท้
อืม
และตรงกับวันสงกรานต์ด้วย
อา
อืม
นะครับแล้วก็โชคดีได้รับเกียรติพี่บุ๋มเนี่ยเป็นคนที่เกิด ปีมะโรง นะครับแล้วเกิดวันเสาร์ตัวผมเองเนี่ยผมก็เกิดวันเสาร์
วันเสาร์
เออ
อืม
นะครับทีนี้ฤกษ์ยามที่ใช้วันนี้จะมีพิเศษคือเปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นลาภ
อืม
อืม
ซึ่งผมว่าลักษณะดวงพี่บุ๋มก็น่าจะใช่คือปัญหาเยอะก็เปลี่ยนเป็นเงินเป็นโอกาสซึ่งผมก็เป็นลักษณะแบบนั้น
อืม
ค่ะ
นะครับเลยเข้าใจความหมายเลยว่าเออเสาเนี่ยที่แปลว่าปัญหาอุปสรรคความวิริยะเนี่ยแปลเปลี่ยนเป็นโชคลาภได้ยังไงฉะนั้นถือว่าวันนี้ใครได้ร่วมพิธีหรือชมเทปก็ตามนะครับก็คือว่าถือว่าเป็นวันเสาร์
อืม อนุโมทนามา
ประทานโชคแล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างนพิตคุณธรรมเนี่ยจะมีรายได้ส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือสังคมอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะมีส่วนหนึ่งไปช่วยองค์กรทำดีด้วย
อืม
แล้วยิ่งวันนี้มีพี่บุ๋มมารำด้วยเมื่อกี้รู้สึกถึงเทวดามาตอนพี่เขารำนะ
<chuckles> เออ อา ถามพี่บุ๋มหน่อย
ค่ะ
เมื่อกี้รำเป็นยังไงบ้างครับ?
ตอนแรกกลัวเหมือนกันค่ะเพราะว่าไม่ได้รำมานานมากแล้วค่ะแล้วก็จริงๆแล้วไม่รับงานรำเลยค่ะเพราะว่าเท่าที่สังเกตดูคือติดคนติดต่อมาเยอะมากแต่เราอ่ะกลัวว่าคนจะมองเราเป็นสายมูอะไรขนาดนั้น
อืม เออ อือ ๆ ๆ
แล้วก็ ที่สำคัญก็คือเราจะเขินเอาพูดตรงๆเราจะเขินว่าเราใส่ห้าวใส่ลงพื้นที่นึกภาพออกใช่ไหมคะเออไม่ได้ใส่ไม่ได้เออใส่แข็งแรงแบก
อืม <laughs> แข็งแรงแข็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 งใส่สตอง
เรียกแบกปูนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบกปูนแบกอิฐเงี้ยไปค่ะแบกข้าวสารแต่ถ้าเกิดมารำสวยๆเราก็จะเขินค่ะเพียงแต่ว่าวันนี้เป็นวันพิเศษค่ะแล้วก็นับถืออาจารย์นิติกฤตโดยส่วนตัวเพราะว่าใช้เบอร์โทรศัพท์อาจารย์
<laughs> อืม อืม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 
แล้วชีวิตเปลี่ยน
อืม
เอ่อลามไปถึงลูกอะไรอย่างเงี้ยผลการเรียนเขาก็เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนเรารู้สึกว่าอาจารย์ก็ดูแลครอบครัวบุ๋มมาโดยตลอดก็เลยวันเนี้ยเป็นวันสำคัญของอาจารย์แล้วเป็นวันพิธีแรงด้วยบุ๋มก็เลยคิดว่า
เออ ฮะ อืม
อ่ะเบิกเลิกตัวเองนะคะต่อไปงานรำติดต่อมาได้เลยนะคะเออไม่ยั้งแล้วค่ะเพราะว่าเริ่มมั่นใจแล้วค่ะแล้วก็แต่เวลาซ้อมของบุ๋มมาค่อนข้างจะน้อยอย่างที่ทุกคนรู้ว่าบุ๋มบุ๋มมีเวลาน้อยมากกับชีวิตตัวเอง
เออ เออ
นี่ก็คือซ้อมมาสี่สิบนาทีค่ะเป็นความตั้งใจของบุ๋มมากๆค่ะแล้วก็แปลกมากเลยตรงตอนรำคือจิตนิ่งมาก
อืม
นิ่งมากเพราะเราตั้งใจอยากให้พิธีศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะแล้วก็ออกมาได้แบบดั่งใจค่ะวันนี้ต้องมาทำพิธีให้ได้ค่ะถึงขนาดแบบ
อืม
cancel flight แบบจริงๆเมื่อวานต้องบินเมื่อวานถามอาจารย์ตอนแรกบุ๋มไม่รับเพราะว่า บุ๋มต้องบินเมื่อวานแล้วบุ๋มบอกอ่ะเลื่อนก็เลื่อนต้องมางานนี้ก่อนแล้วก็บิน
เออ
อยากอยากอยากให้มาเพราะอะไรเพราะว่ามีมีปัญหาที่ว่าเว็บเขาเอารูปไปใช้
เนี่ยค่ะต่อจากเนี้ยวิ่ง วิ่งบินเอง อืม
คือจริงๆกำลังมีแบบมีเคราะห์แล้วมารำแบบ
เออ ฮะ
ใช
เนี้ยมัน่แก้ดวงได้ดีมากเลยอยากพี่บุ๋มมา
อืม